สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาดูไพ่ยิปซีพยากรณ์สำหรับคนที่เกิดวันเสาร์ประจำเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หรือปี สองพันยี่สิบสี่ การงานการเงินความรักสุขภาพเป็นอย่างไร เดี๋ยวเรามาเช็คดวงชะตากัน คนที่เกิดวันเสาร์ที่อยู่ในวัยกำลังเรียนนะ ขอให้แบบอดทนนะ มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จด้านการเรียนแน่นอนนะ หรือคนไหนที่มีความคิดที่จะเรียนต่อในระดับที่สูงขึ้นนะคะ ก็ถือว่าจะเป็นโอกาสที่ดีนะ ทำให้เรื่องของนะคะ การงานนะคะ มันมีโอกาสยกระดับมากขึ้นด้วยนะคะ ฉะนั้นถ้ามีความคิดว่าจะเรียนต่อดีไหมนะคะ เรียนในระดับที่สูงขึ้นดีไหมดีนะคะ ส่วนคนที่นะคะทำงานอยู่นะคะ ก็อาจจะมีอิทธิพลของไพ่แบบปัญหากับเรื่องงานเข้ามาบ้างแหละ เพราะอิทธิพลของไพ่ห้าไม้นี่เข้ามาเคลื่อนไหวในช่วงนี้นะคะ อาจจะมีปัญหาให้เราต้องปรับปรุงต้องแก้ไขบ้างนะคะ แต่มองว่านะคะในเรื่องของการทำงานนี้ยังมีผู้ใหญ่คอยให้การสนับสนุนอยู่ หรือยังนะคะสามารถแก้ไขปัญหากับเรื่องของการทำงานไปได้ค่ะ เดือนนี้อาจจะต้องอดทนนิดนึง เพราะอิทธิพลของไพ่ห้าไม้เนี่ยนะคะไปอยู่ใกล้ๆกับตำแหน่งของไพ่คนถูกแขวนด้วยนะคะ อาจจะถูกกดดันกับเรื่องงานบ้างนะ ได้งานยากๆผู้ใหญ่นะให้เรามาแก้ไขปัญหางานยากๆในช่วงนี้ก็ต้องอดทนให้มากหน่อยในช่วงนี้ค่ะ แต่มองว่าประสบการณ์หรือปัญหาหรือวิกฤตที่มันเข้ามาทำให้คนที่เกิดวันเสาร์นี่นะคะ มีโอกาสที่จะเติบโตมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็ได้รับประสบการณ์มากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ ฉะนั้นการทำงานในช่วงนี้อาจจะต้องอดทน แล้วก็ระวังปัญหากับผู้ใหญ่ปัญหากับเพื่อนนะ ตำแหน่งของบริวารลูกน้องเป็นตำแหน่งที่ดีนะคะ แล้วก็ยังเป็นเดือนที่ยังนะคะ แก้ไขปัญหาไปได้แน่นอนค่ะ ส่วนในเรื่องของการเงินนะคะ ก็มองว่ารายได้นะคะ มาจากงานนี่แหละ อิทธิพลของไพ่เจ็ดเหรียญนะคะ ยังเข้ามาเคลื่อนไหวในช่วงนี้ แล้วก็ยังเห็นเรื่องของการเงินดีๆเกิดขึ้นบ้างนะคะ เพียงแต่ว่าปัญหาในเรื่องของค่าใช้จ่ายจะเยอะเหมือนกัน เพราะอิทธิพลของไพ่นะคะ ที่มันเกี่ยวข้องกับหนี้สิน ค่าใช้จ่ายต่างๆ ยังเข้ามาเคลื่อนไหวในช่วงนี้ค่ะ ก็อยากจะให้ควบคุมเรื่องของค่าใช้จ่ายให้มากที่หนึ่ง โดยเฉพาะบางคนเนี่ยมีปัญหาเรื่องบ้านที่อยู่อาศัยนะ อยู่ในช่วงที่กำลังปรับปรุงต่อเติมนะคะ หรือเรื่องร้านด้วยนะคะ ก็อาจจะอยู่ช่วงที่กำลังปรับปรุงต่อเติม หรือมีการยกย้ายอ่ะ ซึ่งอาจจะทำให้มันเกิดค่าใช้จ่ายบ้างในช่วงนี้ค่ะ จะเรื่องของการเงินรายได้เข้ามาแล้ว แต่อาจจะมีค่าใช้จ่าย แล้วก็ไปควบคุมอย่าให้มันบานปลายนะคะ แต่ถ้ามีปัญหาอะไรอ่ะ มองว่าเป็นค่าใช้จ่ายที่ยังเกิดประโยชน์อยู่นะ แล้วก็จะมีคนเข้ามาให้การช่วยเหลือนะคะ ส่วนเรื่องของความรักนะคะ ต้องมองว่านะ คนโสดเนี่ยนะ มีไพ่แบบคนโสดขึ้นพรึบเลยนะคะ แต่ว่ามีอิทธิพลของไพ่สิบถ้วยค่ะ ซึ่งนะคะ ดวงชะตาของคนโสดมีดวงที่จะพบรักต่างวัยนะคะ หรือมีคนดีๆเข้ามาพัฒนาค่ะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาอาจจะมีปัญหากันบ้างนะคะ โดยเฉพาะคู่ไหนที่ทำงานร่วมกันเนี่ยนะคะ อาจจะขัดแย้งกันบ้าง แล้วก็ปัญหานะคะ ภายในครอบครัวเนี่ยอาจจะเกิดขึ้นบ้างนะคะ แต่มองว่ายังเป็นคู่กันนะ มองว่ายังปรับกันได้ค่ะ ก็ไปลดทิฐิลดอีโก้ลงนะคะ แล้วก็อย่าใช้คำพูดที่รุนแรงนะ จะทำให้ความสัมพันธ์ไม่แย่ค่ะส่วนเรื่องของสุขภาพร่างกายในช่วงนี้ก็ต้องระวังปัญหาที่เกี่ยวข้องกับโรคประจำตัว อ่าคนไหนมีโรคประจำตัวแล้วก็ไปดูแลนะคะ ระบบทางเดินหายใจสมองและปลายประสาทนะคะ การปวดกระดูกปวดกล้ามเนื้อค่ะ รวมถึงนะคะ การทำงานของตับหรือฮอร์โมนไม่ค่อยดีนะคะ ปัญหาเรื่องของช่องท้องด้วยนะคะ อาจจะเป็นเดือนที่เราแบบเป็นหวัดเป็นภูมิแพ้บ่อยนะ เรื่องของลำไส้ด้วยนะคะ ก็อาจจะมีปัญหาในช่วงนี้ค่ะ เพียงแต่ว่านะคะ ยังเห็นไพ่คุณหมออยู่นะ คนที่เกิดวันเสาร์อาจจะต้องไปตรวจสุขภาพ ก็จะเจอคุณหมอเก่งๆนะคะ มาดูแลหรือรักษาให้หายนะ ยังเป็นสุขภาพร่างกายที่รักษาได้หายนะ หรือยังเป็นสุขภาพที่ยังฟื้นฟูได้นะ แล้วก็หาเวลาไปทำบุญนะคะ ทำให้สุขภาพร่างกายหรือปัญหาที่มันติดๆขัดๆนี้ดีมากยิ่งขึ้นนะคะ รวมถึงสุขภาพร่างกายของผู้ใหญ่ภายในครอบครัวนะ อาจจะต้องไปดูแลด้วยค่ะเดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าคนที่เกิดในแต่ละช่วงอายุเป็นอย่างไร คนที่เกิดในช่วงอายุ ยี่สิบถึงยี่สิบสาม ปียังเด่นกับเรื่องงานอยู่ แต่ต้องรีบเรียนให้จบนะ แล้วก็ระวังปัญหากับหัวหน้าหรือปัญหากับเพื่อนด้วย ต้องรู้จักลดทิฐิอีโก้ลงอ่ะนะ ถ้าอยากเติบโตกับเรื่องของการทำงานนะคะ ต้องใช้หลักประนีประนอมค่ะ ส่วนเรื่องของการเงินรายได้มาจากงานนะ ส่วนเรื่องของความรักคนโสดค่ะ มีดวงที่จะพบรักแต่ว่านะยังไม่เด่น ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาความรักก็จะมีปัญหากันนี้ให้ไปปรับคนที่เกิดในช่วงอายุ ยี่สิบสี่ ปีนะ ถือว่าส่งผลดีกับเรื่องงาน การเงินแล้วเด่นเรื่องของความรักค่ะ อาจจะเป็นเดือนที่คนโสดได้พบรักที่ดีนะ คนที่มีคู่ก็อาจจะมีข่าวดีข่าวมงคลนะคะ หรือมีการตั้งครรภ์เกิดขึ้นค่ะ คนที่เกิดในช่วงอายุ ยี่สิบห้า ถึง ยี่สิบหก ปีนะคะ ถือว่ายังส่งผลดีกับเรื่องงานนะคะ แล้วก็มีเรื่องของการเดินทางหรือการเปลี่ยนแปลงดีๆเข้ามาการเงินนี่รายได้ดีค่ะ ส่วนเรื่องของความรักคนโสดมีดวงพบรักทางไกล ส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วเป็นความรักที่ส่งผลดีแล้วเดือนนี้อาจจะเป็นเดือนที่มีเรื่องของการไปเปลี่ยนบรรยากาศนะคะ จะทำให้พบรักที่ดี คนที่เกิดนะคะในช่วงอายุ ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบแปด ปีปัญหากับเรื่องงานอาจจะเข้ามาบ้างนะ หรืองานมันมีการแข่งขันหรือมีความวุ่นวายแหละ แต่ถือว่านะคะยังจัดการไปได้ ส่วนเรื่องของการเงินนี่รายได้ดีค่ะนะคะ ถือว่าเป็นเดือนที่เกิดโอกาสกับเรื่องของการเงินนะส่วนเรื่องของความรักคนโสดไม่เด่น ส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วความรักต้องไปปรับกัน คนที่เกิดนะคะในช่วงอายุนะคะ ยี่สิบเก้า ปี เดือนนี้ถ้าอยู่ในช่วงที่ตกงานอยู่ให้รีบไปหางานนะคะ มีโอกาสจะได้ได้โอกาสแหละนะคะ ต้องต้องไปของานน่ะนะคะ หรือเข้าไปสมัครงานมากๆหน่อย แต่ถ้าเราอยู่ในช่วงที่เราทำงานประจำอยู่แล้ว อาจจะมีปัญหากับเรื่องของการทำงานบ้าง ในช่วงนี้ต้องอดทนค่ะ อาจจะต้องรู้จักเข้าหาผู้ใหญ่นะคะ แล้วก็เรื่องของธุรกิจการค้าการขายนี่ต้องเน้นการบริการด้วยนะคะส่วนเรื่องของการเงินค่าใช้จ่ายยังมากนะคะ แล้วก็ดวงห้ามค้ำประกันเด็ดขาด ส่วนเรื่องของความรักคนโสดมีดวงค่ะ ที่จะพบรักต่างวัย หรือพบรักกับคนที่เป็นพ่อม่ายแม่ม่าย ส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วนะคะ ถึงแม้ว่าจะมีปัญหาอะไรกันมองว่ายังเป็นเดือนที่ยังรักกันหรือยังปรับกันได้ต้องใส่ใจกันน่ะ สุขภาพร่างกายในช่วงนี้ก็ต้องดูแลค่ะ โดยเฉพาะปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของโรคประจำตัวนะคะ อันนี้ต้องดูแลใส่ใจให้เยอะหน่อย คนที่เกิดนะคะในช่วงอายุ สามสิบถึงสามสิบสาม ปีนะคะ การทำงานยังต้องใส่ใจค่ะ อาจจะเป็นเดือนที่มีความรู้สึกว่างานไม่เป็นไปตามเป้าที่เราคาดคิดหรือคาดหวังเอาไว้ ต้องอดทนหรือต้องกระตุ้นกับเรื่องงานนิดนึง ต้องขยันน่ะ ส่วนเรื่องของการเงินรายได้เข้ามาแต่ค่าใช้จ่ายยังมีนะคะ คือค่าใช้จ่ายจุกจิกนี่แหละ แล้วก็ไปควบคุม ส่วนเรื่องของความรักคนโสดยังไม่เด่นค่ะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาความรักก็จะมีปัญหากัน อันนี้ให้ไปปรับ คนที่เกิดนะคะในช่วงอายุ สามสิบสี่ถึงสามสิบหก ปีนะคะ ถือว่าการทำงานในช่วงนี้จะมีเรื่องของการเดินทางเกิดขึ้นนะคะ หรือมีเรื่องของการเคลื่อนไหวเข้ามา มองว่ายังส่งผลดีกับเรื่องงานอยู่ แต่ก็ต้องควบคุมเรื่องของอารมณ์ เพราะจะเป็นเดือนที่เราใจร้อนนะคะ แล้วก็จะมีปัญหากับผู้ใหญ่ด้วย มีปัญหากับเพื่อน โดยเฉพาะคนไหนที่ต้องติดต่องานกับคนภายนอกนะคะ หรือคนที่เป็นเซลล์เนี่ยนะคะ อาจจะต้องระมัดระวังการกระทบกระทั่งกันในช่วงนี้นิดนึง ส่วนเรื่องของการเงินยังเป็นเดือนที่มีค่าใช้จ่ายค่ะ ส่วนเรื่องของความรักคนโสดไม่เด่น ส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักก็ต้องระวัง คนที่เกิดนะคะในช่วงอายุ สามสิบเจ็ดถึงสามสิบเก้า ปีนะคะ ถ้าไม่ได้ทำงานแต่เป็นแม่บ้าน อันนี้มองว่าไม่เสียหายนะ แต่ถ้าเราทำงานประจำอยู่ต้องใส่ใจหรือกระตุ้นกับเรื่องงานให้มาก ส่วนการเงินก็ค่าใช้จ่ายยังเยอะค่ะ ส่วนเรื่องของความรักคนโสดมีดวงที่จะมีคนเข้ามานะ ผูกพันกับเรื่องของความรัก แต่ความรักยังไม่ยืนยาวนะคะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาความรักต้องไปปรับกันค่ะ เรื่องของสุขภาพร่างกายก็เรื่องของน้ำหนักไขมันในเลือดนะคะ แล้วก็น้ำเหลืองไม่ค่อยดีอ่ะ คนที่เกิดนะคะในช่วงอายุ สี่สิบ ปีนี่ส่งผลดีนะ สำหรับคนที่กำลังแบบว่ามีเรื่องของโอกาสที่จะได้เดินทางไปดูงานต่างประเทศ หรือไปฝึกฝนอบรมงานนะคะ อันนี้ก็มองว่าเป็นโอกาสที่เดียวคนช่วงวัยนี้นะคะ แล้วก็อาจจะมีผู้ใหญ่นะคะ เข้ามาสนับสนุนกับเรื่องงานด้วย การเงินนี่รายได้ดีค่ะ ส่วนเรื่องของความรักคนโสดไม่เด่นนะ ส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักต้องปรับกันหรือนะต้องพากันไปสร้างกุศลร่วมกันมากๆหน่อยค่ะคนที่เกิดนะคะในช่วงอายุ สี่สิบเอ็ดถึงสี่สิบสาม ปีงานค่อนข้างวุ่นวายนะ แต่ส่งผลดีกับเรื่องของการเงินค่ะ ฉะนั้นถือว่างานงานมันยากงานมันหนักอ่ะ งานมันต้องแข่งขัน แต่ถือว่ารายได้ดีเราก็ต้องแบบทำให้เต็มที่นิดนึงนะ หรือว่าบางทีอาจจะกำลังอยู่ในช่วงที่เรากำลังจะ ขึ้นไปรับตำแหน่งนี้นะคะ แต่เราต้องจัดการปัญหากับตำแหน่งที่มีที่มีคนเก่าทำไว้ก่อน เราก็ต้องไปเคลียร์ปัญหาก่อนนะนะ ฉะนั้นก็ถือว่าไม่น่าจะมีปัญหาอะไรค่ะนะ รายได้การเงินก็ยังส่งผลดีอยู่ ส่วนเรื่องของความรักอาจจะยังไม่เด่นนะ ส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วความรักเราก็ต้องระวังนะคะ คนที่เกิดนะคะในช่วงอายุ สี่สิบสี่ถึงสี่สิบหก ปีนะคะ มองว่าการทำงานนะอาจจะเป็นช่วงเดือนนะที่ต้องอดทนนะคะ แล้วก็ต้องทำงานไปเรื่อยๆนะคะ หรือว่าต้องควบคุมเรื่องของการทำงานหรือการลงทุนให้มากหน่อย แล้วก็ระวังปัญหากับหัวหน้าหรือปัญหากับเพื่อนร่วมงานในช่วงนี้ ส่วนเรื่องของการเงินค่าใช้จ่ายยังเยอะค่ะ ฉะนั้นอาจจะต้องระวังคือบางคนมีค่าใช้จ่ายแบบค่าบ้าน ค่าร้านแบบนี้นะคะ แล้วก็ดวงห้ามค้ำประกันนะ รวมถึงเรื่องของสุขภาพก็ทำให้เกิดค่าใช้จ่าย เรื่องของความรักอยากให้ปรับกันให้มากๆนะคะคนที่เกิดในช่วงอายุ สี่สิบเจ็ดถึงสี่สิบเก้า ปีนะคะ มองว่าการทำงานนะคะ อาจจะเป็นเดือนที่มีปัญหาให้เราต้องลงไปจัดการบ้างในช่วงนี้ค่ะ ต้อง ต้องละเอียดต้องรอบคอบนิดนึง ส่วนเรื่องของการเงินรายได้ดี แต่ค่าใช้จ่ายจุกจิกจะเข้ามา เราก็ไปควบคุม ส่วนเรื่องของความรักคนโสดนะคะ ก็อาจจะไปรักเพื่อนตัวเองหรือเปล่านะ หรือว่ายังเป็นความสัมพันธ์ที่เรายังไม่ ไม่เชื่อมั่นเนี่ยนะคะ ฉะนั้นคนโสดก็อาจจะยังต้องใจเย็นนิดนึง ส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วความรักต้องเติมความหวานกันให้เยอะนะ คนที่เกิดนะคะในช่วงอายุ ห้าสิบถึงห้าสิบสอง ปีนะคะ เดือนนี้อาจจะมีปัญหาเรื่องบริวารลูกน้อง หรือต้องหาบริวารเก่งๆนะคะ เข้ามาเคลื่อนไหวกับเรื่องของการทำงานบ้าง โดยเฉพาะถ้าเป็นธุรกิจที่มันเกี่ยวข้องกับเรื่องของการขนส่งเนี่ยนะคะ อาจจะต้องหาบริวารที่คล่องแคล่วว่องไวนะคะ เข้ามาเคลื่อนไหวงานด้านนี้นะคะ แต่มองว่าจะได้บริวารที่คล่องแคล่วนะ แล้วก็เคลื่อนไหวกับเรื่องงานนะคะ ให้ได้ดี แต่ว่าจะเป็นบริวารที่แบบชอบเถียงนะ ควบคุมยากนิดนึงนะคะ ฉะนั้นอาจจะมีปัญหาเรื่องลูกน้องเรื่องบริวารบ้าง อันนี้มองว่าถ้าจัดการดีๆก็น่าจะส่งผลดีกับเรื่องของงานอยู่ การเงินก็มีค่าใช้จ่ายกับเรื่องลูกน้องเรื่องบริวารนี่แหละ อันนี้ก็ไปควบคุมโดยเฉพาะอย่างที่บอกเลยว่าบริวารไม่อยากอยู่ด้วย บริวารเดินทาง กลับบ้านแล้วมาทำงานเนี่ยนะอาจจะมีการแบบว่าต้องไปช่วยเหลือค่าเดินทางอะไรประมาณนี้นะคะ ฉะนั้นก็ต้องไปคุยกันในส่วนค่าใช้จ่ายตรงส่วนนี้ส่วนเรื่องของความรักภายในครอบครัวอยากไปปรับนะคะ ก็อาจจะมีปัญหาเรื่องลูกก็ได้ บางคนลูกจะกำลังจะเดินทางไปทำงานเนี่ยที่ไกลๆต่างจังหวัดหรือต่างประเทศนะคะ ก็อาจจะต้องเป็นช่วงเดือนที่เราต้องปรับนะคะ หรือว่าพูดคุยกับลูกให้มากหน่อย คนที่เกิดนะคะในช่วงอายุ ห้าสิบสาม นะจนถึง ห้าสิบหก ปีนะคะ มองว่าการทำงานยังต้องระวัง ยังต้องกระตุ้นให้มาก โดยเฉพาะปัญหากับคุณสุภาพสตรีนี่ต้องรอบคอบเลย ส่วนเรื่องของการเงินนี่ค่าใช้จ่ายยังเยอะนะ เรื่องของความรักภายในครอบครัวนะก็ต้องปรับกันให้มาก สุขภาพร่างกายนะคะ ก็ต้องดูแลค่ะ อาจจะมีปัญหาสุขภาพของคนในครอบครัวนะคะ หรือว่าคุณสุภาพสตรีภายในครอบครัวเนี่ยอาจจะมีปัญหาสุขภาพเราก็ต้องไปดูแล คนที่เกิดในช่วงอายุ ห้าสิบเจ็ดถึงหกสิบ ปี ถือว่าส่งผลดีกับเรื่องงาน รวมถึงเรื่องของการเดินทางด้วยนะคะ อาจจะเป็นเดือนที่ถูกนะคะ เชิญนะไปเป็นวิทยากรนะคะ หรือไปให้ความรู้ด้วย หรือไปแบบดูงานต่างประเทศอะไรประมาณนี้ อันนี้มองว่าส่งผลดีมากๆเลย การเงินนี่รายได้ดี เรื่องของความรักในครอบครัวก็ดีค่ะ รวมถึงอาจจะเป็นเดือนที่ได้เดินทางไปสร้างกุศลใหญ่ด้วยในช่วงนี้นะคะ ถือว่าเป็นกุศลที่ดีค่ะ คนที่เกิดนะคะในช่วงอายุ หกสิบเอ็ดถึงหกสิบสาม ปี ส่งผลดีกับเรื่องงานการเงินแล้วก็เรื่องของความรักค่ะ คนที่เกิดในช่วงอายุ หกสิบสี่ นะจนถึง หกสิบหก ปีงานเด่นเลยนะ ช่วงนี้การขยายงานหรือการร่วมงานกัน สองถึงสาม คนนี่ถือว่าโดดเด่นนะ การเงินรายได้ดีค่ะ ส่วนเรื่องของความรักในครอบครัวนะคะ ก็ถือว่าราบรื่นค่ะ คนที่เกิดนะคะในช่วงอายุ หกสิบเจ็ดถึงหกสิบเก้า ปี ถ้าอยู่ในช่วงที่กำลังจะนำทรัพย์สินไปเข้าจำนำจำนอง อันนี้มองว่าไม่ได้เสียหายอะไร แต่อยากจะให้ละเอียดนิดนึง รวมถึงนะคะ บางคนเนี่ยไม่ได้ไปจำนองทรัพย์สิน แต่กำลังจะไปไถ่ที่ดินออกมา อันนี้มองว่ามีโอกาสค่ะนะ แต่ถ้าเกิดเดือนนี้นะมีคนเข้ามาขอยืมนะคะ ที่ดินหรือทรัพย์สินของเราเนี่ยไปเข้าจำนองมาทำธุรกิจต้องระวัง รวมถึงเดือนนี้ไม่ควรไปค้ำประกันนะคะ ในเรื่องของการซื้อทรัพย์สินให้ใคร ไม่งั้นอาจจะเดือดร้อนได้นะคะ แล้วคนไหนที่มีที่มีทางนะก็ต้องกลับไปดูแลค่ะ คือบางคนเนี่ยนะอาจจะเป็นช่วงเดือนที่เราล้อมรั้วที่ของเราด้วยนะ มันก็จะทำให้เกิดความรัดกุมหรือรอบคอบมากขึ้นค่ะ สุขภาพร่างกายต้องระวังนะคะ ปัญหาที่เกี่ยวข้องกับสายตาหรือต้อนะต่างๆนะคะ คนที่เกิดนะคะในช่วงอายุ เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบสอง ปีนะคะถือว่าส่งผลดีนะคะกับเรื่องงานโดยเฉพาะคุณสุภาพสตรีนะคะจะเข้ามาทำให้เรื่องของการทำงานเติบโตค่ะการเงินรายได้ดีเลยเรื่องของความรักในครอบครัวนะคะก็ถือว่าจะมีความสุขโดยเฉพาะคุณสุภาพสตรีนั่นแหละนะคะหรือลูกหลานที่เป็นคุณผู้หญิงอ่ะจะเข้ามานำความสุขให้ค่ะคนที่เกิดนะในช่วงอายุ เจ็ดสิบสามถึงเจ็ดสิบหก ปีส่งผลดีกับเรื่องงานเด่นเรื่องการเงินค่ะถือว่าเดือนนี้จะมีข่าวดีกับเรื่องของการเงินนะคุณสุภาพสตรีจะเข้ามานำโชคกับเรื่องของการเงินให้นะคะคนที่เกิดนะคะในช่วงอายุ เจ็ดสิบเจ็ดถึงแปดสิบ ปีนะคะถือว่านะคะน่าจะมีข่าวดีนะคะกับเรื่องของการทำงานนะคะยังเติบโตอยู่เลย เจ็ดสิบเจ็ดถึงแปดสิบ ปีแล้วเนี่ยมีโอกาสได้รับงานหรือโครงการใหญ่ๆนะคะหรือยัง ได้รับความไว้เนื้อเชื่อใจนะคะทำให้ควบคุมเรื่องของงานหรือโครงการนะคะในช่วงนี้อยู่นะการเงินก็รายได้ดีนะเรื่องของความรักในครอบครัวก็ดีค่ะรวมถึงเรื่องของสุขภาพด้วยนะบางคนถ้ามีปัญหาด้านกฎหมายด้านคดีความอะไรนะคะก็จะมีคนเก่งๆนะเข้ามาให้การช่วยเหลือค่ะก็เป็นกำลังใจให้นะคะสำหรับคนที่เกิดวันเสาร์นะแล้วก็ช่วยเป็นกำลังใจให้กันด้วยค่ะช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วกดกระดิ่งเราจะได้มีเรื่องของคลิปดีๆมีเรื่องของกำลังใจที่มาส่งให้กันแบบนี้เสมอไปวันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสวัสดีค่ะ